สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้มาโพกเสฉะเลยเยนาะมื้อวานเสฉะพาเข้าครัวเนาะทุกคนเฮ็ดกินเนาะเมื่อวานเนาะเมื่อวานปอกให้ลวกผักแจ่วกบเนาะเมื่อวานเนาะทุกคนไปน,นา,กกา,กกานะทุกคนประกกาดซอมประกาดดองนาะทุกคนฮาสิมาปอกอาี่ว่ามันแก่ๆเนาะเราออกจังน้อยเนาะและ้ลวก็ไปลวกแล้วจังต้มกบ เจลล้างน้องมีเงาปอาหรือเอาพักก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังเวนอยู่เนาะไป่บอกพักละกันละตั้งหลว่านะทุกคนนี่อต้มน้ำแก้วกันเนาะหลว่าละวก็ตุ่มกุ๊บเจลกุ๊บทีแสลงไปพูดกับมีเงาปอกเมื่อวานนี้เนาะทุกคนในกุ๊บเน่อยสองตัวมีเงาปอกบอกว่าเจลคนตุ่มเจลซะ ้าสดุมันกับตัวน้อยอนยะู่เนาะก็เลยว่าตุ่มแจมนี่เอาตัวมันลำม,มันแกนะ่ทุกคนเท่ากับเราเฟื้องเนาะแม่นี่นะน มียา,ยาป้อนยังออกเป็นรัดขวยนะทุกคนจะนยเป็นเขามาคนบอกว่าแกพักวาพักขาแล้วนะคนน่ะไม่แซ่มียาดีอยู่ทุกคนมีมยาด,ด,ดีมียาดีไม่แซ่มียาดีมียาดีมียาดีมีมดาวัเก็บพักต่อ สบายดีพี e. <laughs> you know, ่น้องโอ้โหก็สองดีช้าละเอาแมนะไม่ใช่ดีทุกคนดีมาต่บ้านมาแมพี่น้องผ้าเอาไปยีปายไปตัดผมหล่อหวานอะไรนี่หยชิพ้าไปอีกยา้งขอมใส่หลาพี่น้องเอ้ยฉลเอกันจิตเจลกุ๊บจะกุ๊บไปคุดกุ๊บก็มีเยาบปอได้เซลหมดละได้สองเต่าได้เขียนเนี่ยคุดอันนี้เขิบจนตายมือจนพูนั่นอ่ะมันอยู่ในเขิบเด้งเจลกุ๊บกับเสียตัวพี่น้องแบบว่าปีนี้นะคนตกหลายพี่น้องมันก็เลยแบบว่า ก็บอกคอยมีนะหรือว่ามันซูนพันบอคนละลายคนละลายบอบานบาทชุมหานี่ยมันเป็นบานใหญ่เด็ดบาทใหญ่แล้วข้นกับลายแบบเพื่อนหนึ่งกับเจ้าชีมันเจ้าคนมาข้นกับไปฮ้ามาขายมาแจกกับ้ามาขายแน่ที่จริงปีนี้นาะคนบอได้ขายครบขายเขียดกกินหย่างหย่างแล้วหากินหย่างบอกคอยมีเรื่องพวกเรื่องย่ามหรือหัวกับไปสอนย่ามย่ามกรย่ับใครกับไปจาัดจับมั้ยนี่อย่าก็เลยแบบว่าอันนี้ กระเบียก so ม <c oughs> like <laughs> ีนะกระปูกันเนีอึดนะกระปูกับคุดจนจนสั้นกลางเด่นเสียสิได้ไปนั่นแหละอันนี้นะบานชุ่มดินเน่ยเอือนพักกาดซ้อมบานพี่น้องนะเสียกันว่าพักกวางตุ้งกวางตุ้งดอกสีเหลืองพักกวางตุ้งอันที่ว่าห้องกงกับที่ว่าพัดเส้นน้ำมันหอยหลาดน้ำมันหอยเด็กทันทีอันนี้ชุบหลาดน้ำมันคอยแมวเป็นลัดคั่ท่านล้วกันมา เล่าอ๋อนแล้วปอยแบบปอยหบักปอยหลักไลน์ตอนเพ่งตอนสั่งมากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนแล้วก็ตอนแรกก็ออกเวลาให้น้องแกนกับเขามาถ้ายุดอันนี้ยันกันเสียเสียอะไรไปหน่ำมาเมื่อกเลือดข้องเหลือดนะข่อยแม่ยายท่านละออกลูกเป็นหยานไปกินน้องมาต้องเผาก่็ได้สั่นไปเลยกินน้องสั่นเลยไปกินน้องเน้นๆห้าหย่าเพื่อจะได้กินห่า ให้เนี้ยงัวกะตะยังตัวหนึ่งเลยงัวเมียแดงเลยแค่ละอ้อเด้อเนี่ยอีแดงอีแดงใหญ่ตองแต่อีมีกีเถ้าต้องถกใหญ่ออกละคือปีนั้นมันยังหายไปอุบอายุเงอนพูนอยู่หน้าเที่วเรียนมาทั้ยุงหน้าเล็กงนอนอ๋อแล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วเด้ดอกสีเหลืองไม่ยังเหลือง สมัติฐานนิสิตสมัตซาบะแได้พี่น้องได้ดิ่มกับสิพราวพันยาบานตัดผมกันเด้อปากกดไลค์กดเซสแหละวันหน้าเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้เด้อเทสเทสเทสไม่จะได้ยินดูบอพี่น้องใส่ไม่ได้บอคอยได้ยินปากกันเด้อพี่น้องเด้อบายเด้อใจเด้อเรจเด้อนี่ nào, đã có phải luộc nữa, tất cả luộc xong là chừng tụm nó nhìn bọc vỏ vẫn còn luộc khác còn chừng tụm cốc bên lăng thôi nó vẫn còn vẫn còn, cứ để khác, được không? Bắt, tất cả, หิึงขาสามมียปอกมาแล้วก็ลรั่วโคบแล้วก็ลวกวเลยวะแล้วก็ตกโคบเจลนะมียปอกยังเป็นไรควยแทงหนึ่งบ,บ้านว่าน,นี่งน,นี่นอทุกคน,น,น,กกคนหนึ่งเอากระดาษัวเอากระดาษนอนแต่ว่าแสแหลหนึ่งเอนนะเนาะนี่หนึ่งล้แหละจัง ตุ่มกบแจลนะทุกคนเข่ากันนึงซุกแล้วเนาะทุกคนมีเยาปอกมาแล้วได้งวงมาแล้วได้งวงมาก่อนค่อยได้สำเร็คข่ยเขาแล้วมาได้แย่มาเไดเแย่วเนาะห้าหนึ่งห้าลวกห้าหนึ่งพักก่อนกบทะเลตุ่มยาปอกผุงวงกันนะตุ่มกบน้ำล้างมันยังเว้นอยู่นะทุกคนอ่ะคอกแล้วก็คอกแล้วค่อยกับขาคอกแล้วนะทุกคนนี่ ขวยใหญ่สองขวยหน่อยสองข่ยสามขวยใหญ่สองขวยหนยยอ่ยนอยตัวน,นึงเนาะย่างแม่หนึงห่งท่านละย่างแม่หนึงห่งท่านละออกลูกในข่วยเนาะทุกคนเซฟกระถางมาเดียวมิญะปอกคือเกาเซฟนี่เนาะข่างสองเตาได้คนได้หมอน,นี่นะสิตุ่มกบเนาะหมอน,นี้ยังลวกพักอยู่นีนน่เอาเอามิญะปอกเอาไปเด็กใส่น้ำ ตุมเนาะสิตุมกบนี่นสบายมะข้ามเพาะเนาะนี่ประเดียเ<ท>คล็ดเองได้ทุกคนเอ้ยหอมหุยหุย <laughs> ประเดียวเคล็ดเองเ <laughs> ซฟกับมีเย็บป๊อกค,คือเก่าอะไรแสและ,ะแลบรรณารื่องนี่บันได <laughs> เอาเนาะ เนานะทุกคนเบิ่หนึ่งพักเข้ากุ้มคุ่มนี่หนึ่งพักหนึ่งพักมียาแก้วสิกันจังหน่อยนั่นแหละมั่วไปขึ้นเกานาี่ทุกคนหมอตรงกบกำลงังผลแต่ว่าเห็นผลอีกจังหน่อยจะเอากบลงเนาะนี่ยังปองอยังพวย เนาะมีปอกยังกลัวแล้วแต่เนาะอ้าวมียปอกเอากบลงสองโตเฮ็ดบึมสองโตได้คนละโตก็ใส่แมือว่านี่นะอันนี้ก hey, ็จะเป็นหนึ่งพักนี่นะ อ้าวทุกคนพญามงกสิเกลือไก่เพลินไม่อย่าแก้วก็มาพม่าแกะวะ้วนี่พยาง่วงเกลือไก่ไม่หย่ยเบิรนทางฝนนี่เบินมก่อนเบิงไก่กลืไก่พญามงกุฎเกลือไก่ มีเนาะทุกคนไก่สิเปือยแล้วไก่สิเปือยแล้วมีเนามีเงยปอกเซฟก็คือมีเงยปอกคือเกาเหใส่เือดำใส่เสือดำคือเกานี่หนาว นี่เนาะทุกคนลวกพักมัดหนึ่งแล้วก็มีหมักแตงพร้อมเนาะทุกคนมีปอกผานหลว,าลวกพักแจ้วกบนี่ครับนี่เนาะทุกคนสุกเรียบร้อยพักกะนะันเนาะยังแจ้วกบได้มันนี่ไม่ใช่ปอกสิแจนะ้วเนาะพักกับสุกแล้ว à, ngoại à con à, mẹ nhà bò chị treo cố phi tròn như thế tay lấy tròn treo cốp hai bàn bàn nữa treo cốp kia gặp nương mặc tèn xe yang dia mi mặc bộ à mặc bộ không bọc ướt nhau tam tam là cả lựa ăn cả đủ ăn nó cả Để đủ mà nó và ăn cả co กระดูกอ่อนกระดูกน้อยมันออกนะทุกคนเอานี่ขนาดขนาดที <|hu|> ่ว่าห้าตุ่มมีปลาแดงนหนเนาะใส่หน่อยหนึ่งนี่ก้อนนี้นะเหลือกระดูกอ่อนในน้อยมนออกน้ำคนนะเหลือกระดูกน้อยน้องนึ่งอย่างค้าข้อมีเปล่า แกก้มหนุบอยางทุกคนเข้าเดียวอืออ่นี่นอทุกคนเจลก๊อเซตใบเทียมหอน้ามีหนึ่งหนึน่งพักหมักแต่งนะทุกคนนี่อาหารแบบบันบาทกินง่านยังไงนี่นอมาระว,วีบัน เอาอย่างยมันกลัวกินก้อนเา,าไปเบีอะม,มาม <c oughs> าเจ้าก๊บเจ้าก๊บเอามาทุกคนเสือดำเสือดำวันสองเจ้าก๊บคุดเองก็มือครูก็มีเจาะไว้ว่าิ้วกินก่อน

Mời ừ. ừ, hạ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ เซตเป็นเทียมหอนะทุกคนสำหรับคิวนี้เจลกบหนึ่งพักเนาะทุกคนกบกับคุดเองกับมือมือจนพองทุกคนไปคุดว่านี้นะคุดในเขิบแน,น่นอนคุดเขียดมันเลิกนอกดินกันเนี่แน่หูกบกบอยากอึดแน,น่นอนยามนี้มันไก่สิซูนพันไปแล้วทุกคนนะสำหรับคิวนี้กับเมียงร้าเนาะทุกคนพอกันไมค่คิดนะฝากกดไลล์ก็แชร์ก็ติดตามแสแหละในเด้อบ๊ายบายสบายดี